บาท
เราไม่มีการไอ้นี่กันนะ
เออเอาไปเถอะ
เราแฟร์กันนะ
อืมเอาไปเลยเดี๋ยวของมากี่บาทพี่ก็ให้ไปนั่นแหละ
เอา
พี่เมย์แล้วเรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
นิวเทรลกับนิวเบอรี่
ฮะ
เรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
เรื่องไหน
เรื่องเหล็กในท้องน้องอ๋อแข็งแรงดีไหม
อ๋อ
แข็งแรงดีโอเค
ดีมกรามกราออกแล้วเดี๋ยวมาช่วยอีกคนนึงแล้วเราก็จะเปิดโปรเจกต์ด้วยกันใช่ไหม
อ่า แล้วเรื่องนั้นเคลียร์หรือยังพี่
ยังไม่เคลียร์ค่ะร้อยล้านรอจ่ายอยู่
โอ้โห
มันไม่จ่ายไง
ใครแต่
<laughs> มันไม่จ่ายไง
ยังยังไม่เปิดประเด็นเลยว่าเรื่องไหน
พูดไปเรื่อย
เอ้า มาไปเรื่อยไปเปื่อยมาก โอ้ยตอนนี้พี่เมย์แตกแตกแสนอีกแล้ว
เลยว่าเล่นเอาชวนน้องไปเล่นหน่อยสิว่าใกล้ๆตาพี่ยูจินมีอะไรอีกที่มันดีสิ
แสนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
เลขอะไรอะคะ
นี่เราขายของแบบแค่ตั้งโชว์เหรอ
ได้
อันเนี้ยดีมากถ้าใครมีลูก
อ่ะโมเน่กินโมเน่กิน
มีลูกนะอ่ะให้โมเน่กิน
โมเน่นี้คืออะไร
โซโซ อันนี้ก็มีนะโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยค่ะ
โมเน่นี้คืออะไร
ชอบเวลาโมเน่เรียกน้องน้องโซ
นี่นี่โซซี่กินไหม
น้องโซ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ยูจินดูโมเน่นะคะโมเน่กินเก่งมากเลยค่ะโมเน่จะโชว์พี่ยูจินอย่าเอาของโมเน่นะ
โอ้โห
โอ้ยเอาไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ยู เดี๋ยวพี่ยูจินอย่าแย่งของโซโซนะ อันนี้มันของโซโซ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้องกินเหมือนน้องไหมคะ
การเลี้ยงเด็กต้องจิตวิทยาโคตรแน่น
ไม่ได้นะ ไม่ พี่ยูจินน้องขอสอนพี่ยูจินอย่าแย่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโมเน่ชอบมากเลยอร่อยมากให้แม่ยูจินด้วยแม่เขาด่าไหมเนี่ยเอาไหมคะให้พ่อแกะให้เออ
เอามา
เอาเก็บไว้โอ้โห
โอ้โห
มันกินแบบนี้นะคะพี่ยูจินขากรอกปากได้เลยค่ะ
ยูจินอยากชิมไหมลูก
เออกินได้กินได้นะปอแป๊บเหมือนอร่อยของเด็กเอาไหมกินได้ลูก
อืม
อืม
พันบ้านแล้วพันบ้านแล้วพี่เมย์นิวเทรียมีกี่กล่อง
ปอแป๊บปอแป๊บ มีเยอะห้าพันหกพันมีเยอะอยู่
โอ้โห อันนั้นเยอะเหรอ
แต่พี่ผลิตได้เลยคืนนี้ถ้ามันมาแต่คืนเท่า
อืม
หรอ
ไหร่
เซ็งไม่อัน
ไม่อั้นตัวเนี้ยอืมอืม
เอ อ อ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลาให้นิวเทรียสักห้า
เออ
เออเออเออได้
นาทีดีกว่า
เออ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 
โอ้โอ้โอ้พี่โอ้ยโอ้ยทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลยอ่ะ มา สู้ๆทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลย
แล้วเตียงไม่หันมาก็โดดกันอยู่
อืมอ่ะ
หันอยู่ตลอด
ไหน
นี่เห็นทั้งหมด
ไม่เห็นยูจินเลย
โอ้โอ้โอ้
อ๋อยูจินอยู่ฝั่งนี้
โอ้
โอ้โซโซโซอ๋ออ๋อ
โอ้โอ้โอ้ โซโซ
เออเออโซนุกแล้วโซนุกแล้ว
โซนโซนนั้นมันหินนะลูกข้างหลัง
ใช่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 ไปไปนั่งกับพี่ยูจินไปนั่งสวยๆไปดูเขาลูกเขาเรียบร้อยมากเลย
โซตัวจริงหล่อเนาะ
เอออ่ะกินได้เลยเนี่ยโมเน่สอนพี่ยูจินกินยังไง
ใครนะ น้ำชา
กินอันไหน
ได้รอแล้วแป๊บนึง
กินอ่ะเนี่ยสอนยังไงนะกินไปกินยังไงนะเวลาเอานี้ต้องอ๋อต้องอ้าปากค่ะพี่ยูจินไปทำไงต่อคะอ้าปากเสร็จ อ้าปากโอ้พี่ยูจินทำเป็นไหมโอ้สวยเลยพี่ยูจินเก่ง
โอ้ มันเป็นยังไงคะ
เก่งเหมือนหนูเลย
อร่อย
โอ้โหโชว์โชว์กันใหญ่เลยไปเดี๋ยวไปเซเว่นกันลูก
โอ้
อร่อยปะเดี๋ยวได้พาไปเซเว่นเหมาเลย
เก่งมากเลยลูก
เอ
อ๋
แข็งแรงได้โตโต
อ
อแข็งแรงจะได้โตโต
ก็เป็นราคาพิเศษทุกคนคือฝากอุดหนุนด้วยโซโมเน่เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำนะคะเพราะว่า
ยืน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 
เราก็เป็นแม่แล้วก็เลยคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ลูกคือเราเข้าใจทุกอย่างว่าลูกคือสิ่งความรักที่เรามีก็คือเทิร์นมาเป็นสินค้าตัวนี้นะคะใครที่
โม
อืม
มีลูก
เน่
มีความมีหลานมีคนที่รักก็
จ้ะ
เขาบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะไม่โป๊โป๊กันไม่ไม่มีใครโป๊โป๊เลยทุกคนแต่งตัวสวยมากเลยพี่ยูจินโป๊โป๊ไหมไม่โป๊สวยจังเลย
ล็อกกีตาร์หมดนี่
ใช่ โมเน่ก็สวยค่ะ โอ้ชุดอยู่ยูใช่
เกิ สวยค่ะ
ใช่ใช่
ไม่โบบาซ่อ
ใช่ ใช่เห็นไหม
จ้า เก่งมาก
ใช่ เห็นไหมดูพี่ยูจินเป็นตัวอย่าง อร่อยอ่ะ
อื
แล้วแล้วมองยูจินไม่
ม
เลิศ
วางตาเลยนะ
รู้งานมาก
รู้งานมาก
นั่งดีๆลูกนั่งดี
ชอบ ชอบมองเนี่ย
ชอบเดี๋ยวก็กลับไปพูดถึงไม่หยุด อืม โอเคไปนั่งกับพี่ยูจินแปะเราหมดเวลายังของเรา
เล่นได้เลยลูก
อืม
เอ้ยเดียวเด้อเด้อเดียวเด้อเด้อ
เออ
ๆอ่าให้กดอีกสามนาทีนะ
อ่ะกดอีกสามนาทีฝากด้วยนะคะเผื่อใครซื้อช่องอื่นไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นราคาพิเศษมา โอเคไปไปเลยค่ะนั่งกับพี่ยูจินเห็นไหมพี่ยูจินนั่งเรียบร้อยก็เลยไม่เจ็บ
นึกภาพออกเลยพี่เมย์กับเจนนี่คือเลี้ยงลูกไปขายของไป
ร้อยใช่ค่ะ
ได้ครับ
ไหนดูดิแม่เอา หายแล้วแม่
อ๋อเจ็บ
หายแล้วเห็นปะ แม่โอมเพียงเลยก็ทำหายเลย
ได้ทำโมเนี่ย
ไม่ได้เอาไปจูจินด้วย
ดูนะ
หายแล้ว หายเลย
ไม่ทำ
แล้วเดี๋ยวไปเซเว่นกันก็ไปซื้อไอติมได้ไหม
น่างง
เออได้เอาจูจินเอากี่อัน จริงเหรองั้นแบ่งแบ่งให้โมเน่ด้วยได้ไหม
หนูมีทีมนะ
อ๋อ
ดูได้
อายุให้โมนี่ไหมลูก
หอมไหมโมเน่เอาไหมคะเอาไม่เอางั้นยิ้มไหมยิ้มให้พี่ยูจินหน่อยค่ะ
อืม
อ่ะยิ้มให้พี่ไม่เอายิ้มให้พี่ยูจินหน่อยยิ้มให้พี่ยูจินหน่อย
ไปซื้ออีกไปซื้อกัน
คุณใคร
เอ๊ะ
อืม
เอาพี่ยิ้มให้น้องหน่อยค่ะยิ้มหวาน
อะไรเจนนี่เจนนี่
บิ๊กไหลโมเน่หน่อยบิ๊กบิ๊ก
ไม่ทำอะไรแล้ว
บิ๊กพี่พี่ตามใจหนูไหมหน่อยหน้ากล้อง
มา ง่ายมาก
หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อหน่อย
อันนี้ที่หกเมื่อกี้ลูกค้าสั่งได้พี่เมย์กับน้องค่ะ
โอ้โห
ได้ไง
โหเร็วมาก
โอ้ย
ตามใจไหมคะ ตาม
น้ำใจไหมคะ
พี่พี่ตามใจหนูไหม เออหนึ่งเด้อ
น้ำดังของมา
ห้าเด้อแปดเด้อ นะจ๊ะ เอออันนั้นนะจ๊ะเด้อ ปิงปิงปิงให้แม่ด้วยเดียวค่ะ
ยิบ
อันนั้นโอเค ได้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไหน
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายเร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับนิวทรียลนะ
เออราคาพิเศษสุดจึ้ง้
โอ
ไป
โคตรปัง
อีกรอบอีกรอบพี่บิ๊กอีกรอบสุดท้ายเร็ว
อ่ะ
ซิมซิมไหมใครจะซิมซิม
ชิมชิมชิมให้ให้โมเน่อันใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิ๊กพี่บิ๊กเอาให้บิ๊กโมเน่อันใหญ่เลย นี่โมเน่ดูครับยูจินดูเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่เมย์ซื้อให้
ใครจะกินอันนี้ ยิ้มหวานทีนึง
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานโอ้ย อ่ะยิ้มละ
อันนี้น้ำบุ้มหน่อยลูก
โอเคค่ะ
อ๋อ ยากไม่มีอะไรเลย
อ่ะ ห้าเด้อแปดเด้อเลย นี่นี่นี่แปดเด้อข้าว อันนี้เอานี้แล้วกันอ่ะ
มาใครจะกิน
อุ้ยอันนี้กินไหมคะมีขนมอยู่เอาไหม อ่ะโอเค
เอาใจย่ามาเร็ว
โอเคค่ะอ่ะโปรโมทได้พูดแล้วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที
กี่เดือนนะ กี่เดือนพูดเลยนะ
อะไรนะพี่พี่ตามใจหนูไหม
หนึ่งสองสามพี่พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะให้พี่ยูจินเนี่ยค่ะหนึ่งเด้อเด้อแปดเด้อเร็ว
หนึ่งสองสามหนึ่งเด้อห้าเด้อ
นี่มองบิ๊กมองหนูมองอีฟเร็วเร็วเร็วจะไปแล้วหมดเวลาแล้ว
อ่ะกิน หนึ่งเด้อก่อน
ด้วยนะจ๊ะ
โมเน่โมเน่
อุ้ย
อ้าว
โอ้ย
เบบีโมเน่
โอ้ยนี่ที่อยู่ในท้องแม่ ถ่ายด้วยแม่หน่อย โอ้ยเล็กมากหนูอุ้ยโอ้ยไม่เคยเห็นคนเด็กที่เล็กขนาดนี้ อยู่ในท้อง
โมเน่
อันนี้อันนี้อันนี้พี่จะขายเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
โมเน่กล่อมหน่อย กล่อมน้องหน่อย
เออเอ๋ไงเอ๋
อุ้ยโมเน่เนี่ยเด็กเด็กเด็กที่อยู่ในท้องแม่
ดูยิ้มดิดูยิ้มดิ
แอนดูกล้อง
เป็นอย่างนี้เลยนะ ให้มันอยู่ในท้องคนนึงค่ะใส่ไม่ได้ลูกลูกเขา
ใจเล่น
ลูกคนอื่นลูกคนอื่นยาก
ใจในเรื่องไง
อุ้ยไหนแม่ขอดูหน้าหน่อย อื
น่ารักมาก
ม จมูกหมด อันไหนพี่เจนนี่น้องโมเน่
เดี๋ยวดิ
นี่ไหนดูสิฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวติดปั๊บปั๊บให้ครับเดี๋ยวปั๊บให้โมเนี่ย
โอ้ยน้อง น้องน้องหิวข้าวไหมถามสิ หิวข้าวหรือไม่ใช่มีคนนึงเดี๋ยวท้องไม่มีคนนึงเดี๋ยวก็ออกมาแล้วลูกอืม นี่นี่ในท้องคนไหน
มาดู
ได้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 
จับ จับ
ใช่เขาก็มีพี่ยูจินมีหนึ่งคนเดี๋ยวของเราก็มีค่ะ ไปไม่ควรนะเจนนี่
อืม
<laughs> ไปไป
แล้วเจนนี่ดูโมเน่เพลินไปเลยอ่ะ
เออ เออนะเจนนี่มีลูกชายเยอะ
นายเจนนี่อู้ดับไปเร็วอ่ะอู้ดับไปเร็วมีโมเน่ในบ้าน
ไปไปแม่พาไปให้รางวัลกันไป เออน้องถ่ายถ่ายตรงนี้นะ อืม
อ่ะนี่ ยุพี่เมย์ลูกขาหามาหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานนะนี่มา
ชุดไหน
โซซี่ด้วยได้ไหม โซซี่ด้วยได้ไหมโซซี่โซซี่ของแม่ด้วยได้ไหม
โซซี่โซซี่ไปถ่ายรูปหน่อย
พี่แซคมาครับพี่มาถ่ายรูปกันครับ
เออโซซี่ด้วย
เอาใหม่พ่ออุ้มพ่ออุ้มอยู่พ่อ
หนึ่ง
ได้อันนี้ไม่ได้แม่เพิ่งอ่านถึงแล้ว
ยูจีนยูจีน
พี่เน่พี่ยูจิน
พี่ยูจินพี่จินดูกล้องเลยลูก
หนึ่งสองสาม
มามา โซซี่ด้วยค่ะโซซี่โซซี่ของแม่ด้วยโซซี่ด้วย
พ่อพ่อนั่งด้วย
มาลูกพี่ยูจินมองกล้องเดี๋ยวเราไปไปรับรางวัลกันลูกอันนี้หัวน้องลูก
หนึ่งสองสาม
เอาห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
โมเน่มองกล้องหน่อย
พี่เน่
อยู่ในท้องแม่ลูก
โอเคโอเค
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
และเหมือนกันเลยได้เลยลูกเหมือนกันทุกประการ น้องยังเด็กเกินลูก ได้ได้ทานเลยลูกทานพี่ยูจินไปไปไปเราไม่กวนนะเจนนี่
พี่ยูเอาวิดีโอปะ
เอาเลยครับพี่เอาเลย
วิดีโอได้ได้ได้
ไป
ไอ้ดอกได้เลย
ไปรับรางวัลก่อน ไปไปรับรางวัลกันเอาอยู่กับพ่อแม่ก่อนใช่ไหม
โซกินเยอะแล้วโซ
ไปไปลูกไปไปไป ไปไป
ฉันมง
ไปไปไปไหมไปไปนะเมย์พาไปซื้อของไปไหมไป
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไปไปไปนะเมย์
พี่บอกที่ไหนคะ
ไปบอกได้ไหม
โอเคบอกกับป้ายัง บอกกับป้ายังว่าไปไหน ถามป้าไปได้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากเลย
อืมไปได้ไหมคะถามป้า
เออลูกไป
เดี๋ยวป้าก็พาไป
ไปมา
ไป
ไปเหรอ
อันนี้ก็ได้เดี๋ยว
ไปน้องรู้จักเขาเหรอคะ
เจยูเจยูจะซื้อที่ของสีเหลืองให้น้อง
โอเคจะซื้อของสีเหลืองน้อง
ไปไปไป ไปพี่
แล้วยูรู้ น้องรู้จักน้องแล้วเหรอคะ
ทุกอย่างสู่สภาวะปกติ
เอาไว้ใจเราแล้ว
ขา
เนี่ยไปมีมี
เอาว่าเออเอาน้อง
ไฟถอยหลังให้พี่หน่อยเนี่ย
น้องอ้วมตึมตึม
มา
น้องอ้วมพุง
ทุกคน สภาวะปกติกลับมาได้แล้วนะ เด็กๆออกไปแล้วเนาะ ยอดขายยี่สิบสามล้านแล้ว ใครคะ อะไรคะลูกนี่มาตรงนี้ก่อน
อุ้ย อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะ ไปอาบน้ำมา
อืม ไม่เป็นไร เพราะเราประกาศชัดอยู่แล้ว มา เก็บสินค้าค่ะ ผลไม้เมื่อกี้มีอีกไหม
มีค่ะ ในในถุงนั้นน้ำมะพร้าว
จาย่า ปิดปิดไฟนี้หน่อยจาย่าอยู่ ขออ่อนอ่อน
เคี้ยว
เบาๆพอเออ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ มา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 
อืม
แบรนด์ตอบ